ผมอยากให้พวกเราดูในหน้าไทม์ไลน์ Facebook ของผมหน่อยหนึ่งครับผม Facebook ก็มีลักษณะอย่างที่เห็น อันนี้มีคนซ่อมถนนโดยไม่ใช้งบของรัฐบาล ใครเอ่ย น้องชายผมครับ นี่เป็นการทำถนนอย่าง คือทำด้วยมือด้วยคนคนเดียว อันนี้เป็นไร่สุดประเสริฐครับผม สองอันนี้เหมือนกันครับ อันหนึ่งเขาแท็กมา อันหนึ่งผมแชร์ สอนคนให้เก่ง สอนคนดีให้เก่งง่ายกว่าสอนคนเก่งให้ดี ก็น่าจะจริงนะครับ ภัยพิบัติทางคุณธรรม รุนแรงกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ ก็น่าจะจริงอีกครับ อันนี้เป็นที่คั่นหนังสือที่ประทับใจผมมากครับ อะไรที่เราพูดว่าประทับใจก็มักจะมีชื่อของเราอยู่นะครับ ตำนานรักแท้นี่ก็น่าประทับใจ สะพานรักสารสิน เป็นความรักแบบหนุ่มสาว อันนี้เพื่อนเก่าน้องเก่าๆส่งภาพมา โกเกิดหัตถวาสีครับ เรื่องนี้ที่น่าศึกษาก็คือเรื่อง โลก เหมือนโลกมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่สี่มุมด้วยกัน ขอขยายให้ดูนะครับ สี่มุมก็คือว่าเนี่ยจักรวาลของเราอยู่ตรงนี้เป็นชมพูทวีป สุริยะจักรวาล แล้วก็มีโลกมนุษย์อยู่ตรงนี้ ส่วนอีก3โลกนะที่มนุษย์อยู่กันคืออมรโคยานทวีปกับปุพพวิเทหะ แล้วก็อุตรกุรุทวีป เรื่องนี้น่าสนใจมาก ถ้าเราจะดูเพิ่มเติมกันหน่อย ยาวเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ